สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุ๊กมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดค่ะ เกลี่ยง่ายซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เป็นสีเนื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์ Extra Care UV Sun Protection Base Gel SPF 50 บวก PA บวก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  มีตั้ง 4 บวกเลยนะคะ สามารถป้องกันแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซ่อมแซมผิวที่โดนแสงแดดทำร้ายให้กลับมาสดใสได้นะคะ เกลี่ยง่ายซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ ไม่ขาวไม่วอกเกินไปนะคะ ซึมเข้าไปกับผิวเราเลย เป็นธรรมชาติค่ะ ลดเลือนจุดด่างดำได้ด้วย จุดเด่นของเขาคือเกลี่ยง่ายนะคะ ซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ นี่ไง ไม่ขาวไม่วอกเกินไปนะคะ คือเข้าไปกับผิวเราเลย สุดท้ายนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะคะ แนะนำตัวนี้เลย ผลิตภัณฑ์ Extra Care UV Sun Protection Base Gel SPF 50 บวก PA บวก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  เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณนะคะ ที่ไม่ได้แก้ไขแค่ปัญหาผิวหน้าเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่สามารถสร้างธุรกิจของคุณให้อยู่ในระดับแถวหน้าได้เลยค่ะ บริษัท Barami Laboratories มีคำแนะนำดีๆสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ แต่ยังมีปัญหาที่ยังไม่มีที่ปรึกษาหรือคำแนะนำดีๆนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะ มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองเนาะ บริษัท Barami Laboratories มีคำตอบดีๆให้กับคุณค่ะ ลองเข้าไปปรึกษาได้เลยนะคะ ที่ www.baramilab.com หรือเข้าไปที่ Google ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่าบารมีนะคะ จะขึ้นในลำดับแรกๆเลย ลองเข้าไปศึกษาดูนะคะ สวัสดีค่ะ